สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันอังคาร คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
กิจกรรมการบริการของญี่ปุ่นเติบโตในอัตราที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในเดือนเมษายน ผลสำรวจของภาคเอกชนแสดงให้เห็นว่าได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น หลังจากการสิ้นสุดของข้อจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวขึ้นโดยติดตามการพุ่งขึ้นของ Wall Street ซึ่งได้แรงหนุนจากการดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งของธนาคารในภูมิภาคของสหรัฐ และข้อมูลการจ้างงานที่ออกมาสูงกว่าการคาดการณ์ ซึ่งช่วยคลายความหวาดกลัวต่อการถดถอยของเศรษฐกิจชั้นนำของโลก Berkshire Hathaway ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ประกาศผลกำไรไตรมาสแรก 35.5 พันล้านดอลลาร์ในวันเสาร์ ซึ่งสะท้อนถึงกำไรจากหุ้นเช่น Apple Inc. ในขณะที่รายได้จากการลงทุนที่สูงขึ้นและการดีดตัวขึ้นของบริษัทประกันรถยนต์ไกโคช่วยหนุนผลประกอบการ ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำให้สัญญาณขาย ซึ่งตรงกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา หุ้นของบริษัทเทสลาพุ่งสูงขึ้น 3.7% ในรอบการซื้อขายล่าสุด ROC กำลังส่งสัญญาณซื้อ หุ้นดอลลาร์วอน2รายการเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด ตาม indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำเราอยู่ในตลาดโซนการขายมากเกินไป รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าออสซี่เพิ่มค่า 0.6%เทียบกับดอลลาร์ indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำบ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไป ดัชนีความเชื่อมั่น NFIB ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 10 นาฬิกา ดัชนี Red Book ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12 นาฬิกา55 นาที การส่งออกของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 3 นาฬิกา การนำเข้าของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 3 นาฬิกา การประมูลพันธบัตร 10 ปีของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 3 นาฬิกา35 นาที ทุนสำรองระหว่างประเทศของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 23 นาฬิกา50 นาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันอังคารของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อติดตามข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน